ไอ้เปรต เข้ามา เฮ้ยแกอะดูท่าท่าจะทำกับคอลเลคชันไว้เยอะเลยอะสิฮะไอเวนเอ้ย ทำไมเราไม่สู้กันหนึ่งต่อหนึ่งล่ะฮะ กล้าไหม เราไปสู้พวกป่าเถื่อนเว้ยโอเคก็กลับมาต่อกันเลยเนาะหลังจาก part แรก เอ่อความจริงการจะออกมาหาเขาเรียกว่าอะไรอะมาหาที่เปิดคลิปดีๆแต่ดันมาเจอพวกอันนี้ก็เลยซัดเลยแล้วกัน อย่าไปรีรอซัดเลย โอเคทหาร อยู่อย่างนี้แล้วกัน จัดอย่างนี้แล้วก็ โอเค ทหาร เดินไปข้างหน้า ทำไมนายเดินอย่างนั้นล่ะเพื่อน ถ้าเดินเท่ดีนี่หว่า อย่าไปกลัวพวกมันก็แค่อดีต gladiator จะไปกลัวมันทำไม เรามีเยอะกว่าอยู่แล้วมันมีแค่สิบสองคนเรามียี่สิบสามคนน่ะจะไปกลัวมันทำไม คุณแมน อยู่ที่ปาไป มีอุปกรณ์ก็ปาไป เรามาช่วย ไอ้ตัวนี้ตัวหัวหน้าอืม โล่มันร่วงเรียบร้อย โอเค อืม ตาย การเพื่อนการมัน เยี่ยเรียบร้อย easy win ใช่ไหม คือหวังว่าเอ้ยเป้าหมายของ part นี้คือจะพยายามให้ให้ในส่วนของ level cat เนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งเพราะว่าเราเนี่ยจะเห็นไหมจะสามารถเป็น mercenary ได้แล้วเราสามารถไปช่วย ฝ่ายเรารบได้อ่าขั้นแรกต้องหาที่ทำ quest ดีๆก่อนจ้างฐานเพิ่มเอาเป็นอันนี้แล้วกัน มาซาเซนทรัซี่ ชื่ออ่านยากยาก เอ่อไม่เอา เอชกาวารีแล้วกัน มี quest quest เอ่อรังโจรอยู่ใกล้ๆโอเค ง่ายๆก็คือให้เราไป จัดการรังโจร แค่นั้น เห็นรอตอนกลางคืนโอเคลุยต้องรีบจัดการทุกวันให้หมดไอ้พวกนอกกฎหมาย มีอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัว เตรียมตัวให้พร้อม มันเห็นแล้ว ระวัง โอ้ โหโลกพังเลยเหรอ เกินพี่ พี่เกิน โอ้โห พี่เกินไปบางทีเกินไปพี่เกินไป เกินไปโล่พังเลยอะขอโล่หน่อยเกินพี่เกิน จัดการมัน ฮึบ อืม อืม เก๋าเหรอ จิ้มไม่เข้าหรอกหอกคนนั้นอะเกาะหนาโว้ย อืม เก๋าอะ ไม่โดน หนู โอเค มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ชิ ไม่โดน อืม อืม เรียบร้อย easy
You! You've cut quite a swath through my men there, damn you. How about we settle this one-on-one?
เฮ้ย แกอะดูท่าท่าจะทำกับคอลเลคชันไว้เยอะเลยอะสิ ฮะไอเวนเอ้ย ทำไมเราไม่สู้กันหนึ่งต่อหนึ่งล่ะ ฮะ กล้าไหม กูไปสู้กับพวกป่าเถื่อนเว้ยหนึ่งหนึ่งปะภาษาอะไรไม่โดน มาเก็บมึง ไม่ต้องทำเป็นเก่ง เก่งจริงเหรอฮะ เก่งจริงเหรอ เก่งจริงเหรอ เก่งเหรอ เก่งเหรอ เป็นแค่พวกกระจอกกระจอก เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง quest ชอบนะ quest แบบนี้เพราะว่า เอ่อ มันจะได้ เอ็กซ์ พี ที่ทำให้เราอัพไวขึ้น เคยอัพทหาร แล้วก็จับ เฉลย ออกปลา เอาเอามาหน่อย เอามาหน่อย จะได้ปลาเขาบ้าง หา quest อื่นทำ quest ง่ายๆ แต่ได้ผลกำไรสูง โอ้ ต้องการเครื่องมือ
This do
โอเค ได้เลย มีเครื่องมือไหม มี tools โอ้ มี มีลาฮะ ซื้อ ซื้อพวกนี้จะทำให้ช่วยขนของนี้เยอะขึ้น โอ้ มี tools มันต้องการกี่อันนะ ซื้อไปเลยสองอันทั้งนั้นนะ มีของมาส่งครับ
Peace.
เรียบร้อย เฮ้ย สวัสดีครับคุณ มหาเบา เอ้ย มหาเบานั่นมันชื่อเราดีกว่า คุณอดอน อดอนมิดุส เราชื่อมหาเบา มีอะไรช่วยไหม เอ่อ อดอนมิดุสต้องการทหารเหรอ ต้องการ อ่า มี shooter คานี่ สี่ สี่ตัว ตัวไหนวะ อ๋อ พวกสายแยกของฮอปไลน์เรา เอ่อ เอ่อ quest มันให้ทำนานไหม ถ้านานก็พอได้อยู่อะป่ะ รับไปเลย รับเผื่อไว้ quest อะไรเอ่ย Art of Trade
Peace to you.
เรื่องการขายของ โอเค ไม่รู้ว่าขายอะไรอะ เอา เอามาเลย เรียกทำ quest ครับ ไม่ ไม่ค่อยอยากสู้แล้วอะ อยากรับ quest กว่าได้เยอะกว่า สู้ถ้าไม่ใช่ quest มันได้น้อยอ่ะ คือตอนนี้ผมไม่สามารถรับ quest ในเมืองใหญ่ได้เพราะว่ามันต้อง มีทหารระดับหนึ่งมันถึงจะยอมจ้างเรายังเป็นกิกกี้อยู่
Yours is not a
โอเค โอ้โหเพิ่งเพิ่มมาแค่สองเหรอ
Oh.
จ้างไหม โอ้จ้าง จ้างคาราวาน ambush ฮะ ตามตามคาราวานไปเราก็รอให้ไอ้แก๊งคาราวานเนี่ย โดน โดนตี แล้วเราค่อย แล้วค่อยไปช่วย quest มันถึงชื่อว่า Caravan Ambush มันจะมีเนี่ยเนี่ยมันจะมีไรเดอร์มาตีแล้วเราก็เข้าไปช่วย มาแล้ว ฐานเราอัพได้ไหม ไม่ได้มีตัวเดียว โอเคศึกนี้น่าจะเป็นศึกที่ยากเพราะฉะนั้น อัพ แล้วก็ let's go ฐานเรามีห้าสิบเจ็ดฐานมันมีเป็นฐานม้าเหรอมันเป็นฐานม้า หมดเลย แย่ละเราเป็นฐานราบ งานหยาบแล้วทีนี้ ฐานมาตรงนี้ ฐานมาตรงนี้ให้หมด โอเคพวกคาราวานตั้งเป็น formation วงกลมเพราะฉะนั้น ทหาร formation สี่เหลี่ยม เร็วเข้า มันมาแล้ว มันมาแล้ว อย่าไปกลัว พวกมันแค่ทหารม้า มันแค่ทหารม้าเราฝึกมาดียิ่งกว่า ฝึกมาดียิ่งกว่า มันแค่ทหารม้าโง่ๆ โอเค อืม อืม อย่าไปกลัวมันจีมัน เรามาช่วยเอง เราไปทหารเราเรามีหอกเพื่อนเราสตันทหารม้าได้ เราไม่ต้องกลัวเรามาช่วยพวกนายแล้ว ทหารธนูมาอยู่ตรงนี้ ทหารเดินเท้า มาตั้งโล่ตรงนี้ แล้วมันเข้ามามันมาแล้ว โอเค มาอีกแล้ว รับมือ อืม ตายซะ โอเค โอเคซ้ำ มาไปหันไปเล่นคาราวานแทนแล้ว มันต้องหันมาเล่นเราต่อ เพราะฉะนั้น ฆ่าม้าวันให้หมด มันมาอีกแล้วโอ้ อืม อืม ตายอีเปรต ตาย เยี่ยมมาก เออทหารมันเหลือไม่กี่คนแล้ว ตั้งโลไว้ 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 อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว คาราวานมันชาร์จกันแล้ว เออเอาไปด้วย ชาร์จเลย อ้าว พวกมันหนีกันแล้วเหรอ เย้ชนะละ เมืองเนี้ย มี escort escort ก็น่าสนใจนะ มันได้สู้บ่อย
Yours is not.
แต่เขาจะจ้างเราเถอะ เฮ้ย จ้าง มาเลย ไปกันเถอะ ไปกันเรื่อยๆ เดินไปด้วยกัน โอเคสตูมา ช่วย เป็นภารกิจนำทางให้มันไปขายของ ความยากก็คือเราต้องคอยคุ้มกันนี่แหละ โอ้โห เราเป็นทหารม้าล้วนอีกแล้ว ชิวอล ออกมา อืม โอ้ มันหล่นจากม้าด้วยแฮะ เมื่อกี้ เหมือนงัดหน้าได้ ไอ้เปรต ออกมา อืม โอ้ อืม คิดว่าหล่นจากหลังม้าแล้วขึ้นไม่ได้หรือไงฮะ มันกำลังฆ่าทหารเราฟรีเรื่อยๆ โน อืม บังอาจ แล้ว skill หอกเราค่อนข้างกาก มันแทงค่อนข้างช้า ไอ้เสื้อแดง มานี่ อืม ร้อย ต่อไป ชาร์จ พวกมันถอยแล้ว เราชนะแล้ว เย้ ฮู้เหนื่อย เออโอเคครับสำหรับเอ่อคลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนครับเอ่อแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องนี้ เอ่อไม่ใช่ช่อง Roblox นะครับ เป็นช่องเล่นเกมตามใจผมนะครับ เพราะว่าคลิปคลิปที่แบบวิวเยอะๆมันเป็น Roblox แต่ผม ถึงถึงวิวจะเยอะนะ แต่ผมก็แบบ ก็อาจจะ ผสม Roblox ด้วย แต่ก็จะเล่นเกมที่ตัวเองอยากเล่นด้วยเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ไปครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ผมไม่ผมไม่อายแล้วครับผมชินระดับหนึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณครับ